ดีค่ะพลอยนะคะ เรืออากาศโทหญิงเพียงพลอยสมิสุตานนท์พลอยจบวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชรับราชการในตำแหน่งนายทหารพยาบาลประจำหอผู้ป่วยหนักมาสี่ปี หลังจากนั้นเนี่ยพลอยก็ไปใช้ชีวิตเป็นพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศ ปัญหาสุขภาพที่พลอยพบนี่คือพลอยเป็นภูมิแพ้เป็นมาทั้งชีวิตค่ะไม่หาย เพราะอะไรคะเพราะด้วยหน้าที่การงานของเรา เราอยู่กับคนป่วย เราอยู่กับเชื้อโรค เราอยู่กับเครื่องช่วยหายใจ คุณหมอว่าภูมิแพ้มีวิธีเดียวที่จะหายคือคุณต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณแพ้เป็นไปไม่ได้ค่ะในเมื่อพลอยยังทำงานเป็นพยาบาลอยู่ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานี่ทุกข์ทรมานมากกับภูมิแพ้นะคะ หลังจากนั้นคือร่างกายพลอยไม่ไหวอายุมากขึ้นพลอยก็เลยตัดสินใจลาออกจากพยาบาล แล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ภูมิแพ้ก็ยังไม่หายค่ะ ยังเป็นมาตลอดเลยช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง พักผ่อนน้อยพลอยจะทรมานมากไอทีนี่ไอประมาณร้อยวัน ต้องเรียกว่าไอร้อยวันมันถึงจะหาย จนล่าสุดเนี่ยเพื่อนเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เพื่อนได้แนะนำให้รู้จักกับเซอร์นิตินนะคะ ส่งข้อมูลมาให้พลอยอ่านพลอยอ่านแล้วพลอยก็เฉยๆนะไม่ได้สนใจอะไร จนวันหนึ่งเนี่ยพลอยป่วยมากพลอยไม่ไหวพลอยเปลี่ยนยาปฏิชีวนะมาถึงสามตัว เอาแบบชนิดรุนแรงแล้วตัวนี้ ถ้าตัวนี้กินไม่เอาไม่อยู่นะพลอยก็ไม่รู้จะไปกินอะไรแล้วพลอยก็เลยอ่ะลองเข้ามาดู ลองเข้ามาดูซิว่าเซอร์นิตินเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จนพลอยก็ได้เข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนธันวา ก็เลยลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองรักษาสุขภาพด้วยเซอร์นิติน คุณเชื่อไหมคะมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจริงๆ ยาปฏิชีวนะที่ว่าแรงมากที่พลอยกินแล้วเอาไม่อยู่พลอยกินเซอร์นิตินสี่ตัว สีม่วง สีเขียวน้ำตาล wheatgrass ภายในหนึ่งสัปดาห์พลอยดีขึ้น ไข้ลดลง อาการไอที่ไอเรื้อรังมาประมาณ สองสาม เดือนหายไป หลังจากหายป่วยแล้วเนี่ยพลอยก็ยังดูแลสุขภาพด้วยเซอร์นิติน ถ้าไม่ดีจริงพลอยเป็นพยาบาลวิชาชีพพลอยคงไม่กล้ามาแนะนำจากการที่พลอยได้ศึกษาข้อมูลเชิงลึกของเซอร์นิตินพลอยมีความมั่นใจมาก เพราะ หก ทวีป ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ใช้เซอร์นิตินในการดูแลสุขภาพมายาวนานกว่าร้อยปี ทุกๆท่านคะ เปิดใจศึกษาข้อมูลเซอร์นิติน และหันมาดูแลสุขภาพด้วยเซอร์นิติน สุขภาพดีจากภายในและมองเห็นจากภายนอก